ดูพี่เอ ศุภชัยกันบ้างดีกว่า เห็นหลังๆมันเนี่ยจะมีแต่ดาราผู้ชายที่เขาเป็นคนปั้นนะ
ค่ะ เคยได้ยินว่าเขาบอกว่าเขาจะแบบเลิกปั้นผู้หญิงแล้วจริงหรือเปล่าอ่ะ
เห็นเขาบอกว่าเพราะว่าเขาปั้นผู้ชายเขาถนัดกว่าไง
อ๋อ มีเหตุผล
เออใช่แล้วนะครับวันนี้เราไปพูดคุยกับพี่เอกันดีกว่านะครับ หนึ่งนักปั้นมือทองของวงการบันเทิงไทยนะครับที่นักแสดงน้องใหม่หลายคนเนี่ยอยากจะให้มาเป็นผู้จัดการส่วนตัวเหลือเกิน คงจะหนีไม่พ้นเอ ศุภชัย ผู้จัดการดังของซุปตาไทยหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นอ้ำพัชราภาณเดชน์คุกิมิยะครับเคนภูมิภูมิเวียร์ ศุกลวัฒน์มาริโอเมาเลอร์แล้วก็เจมมาครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเด็กในสังกัดที่ตนได้ดูแลอยู่ก็มักจะเป็นผู้ชาย แต่คงไม่แปลกใจเท่าไหร่เพราะว่าเจ้าตัวนะครับยอมรับว่าตอนนี้รับปั้นแต่เด็กผู้ชายแล้ว โดยให้เหตุผลว่าตนเนี่ยถนัดปั้นเด็กผู้ชายมากกว่าเด็กผู้หญิงครับ
ไม่ใช่ว่าไม่ปั้นเลยแต่คืออาจจะแบบรับน้อยลงคือแบบด้วยด้วยปัญหาหลายๆเรื่องคือจริงๆแล้วมันมีปัญหาทั้งผู้หญิงผู้ชายแหละพี่เอเนี่ยถนัดในการปั้นผู้ชายผู้หญิงก็ถนัดไม่ใช่ไม่ถนัดก็ถนัดแต่แต่พี่เอว่าเวลาผู้หญิงกับผู้ชายมันอยู่ด้วยกันอ่ะบางทีเราห้ามไม่ได้นะที่ไม่ให้คบกันไม่ให้สปากันแต่พี่พี่เอว่าเราอาจจะเลือกคนที่ เก่งจริงๆแล้วก็ความประพฤติที่ยอดเยี่ยมมากๆไม่ใช่ว่าทุกวันนี้ความประพฤติไม่ยอดเยี่ยมน้องๆที่อยู่กับพี่เอทุกวันนี้น่ารักหมดเลยแต่บางทีประสบการณ์หลายประสบการณ์ที่อาจจะแบบว่ามีปัญหาเรื่องโน้นเรื่องนี้กันบ้างที่คุยกันมาตอนนานๆหลายๆปีแล้วมันก็สะสมทำให้เรารู้สึกแบบว่า เออมันท้อถอบางบางเรื่องอะนะครับพี่จบเบญจมนครใช่ป่ะครับพี่ก็เลยน่าน่าจะทำเหมือนโรงเรียนพี่คือรับผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนิดนึงไงเนี้ยการปกครองก็อาจจะแบบว่าใช้ระบบเดียวกับโรงเรียนในเนี้ยครับผมเหมือนกับยังไม่เป็นจตุรมิตรที่ชายล้วนเหมือนกรุงเทพคริสเตียนอัสสัมก็เป็นยังเป็นสหะอยู่แต่สหะรับผู้ชายมากกว่าเหมือนผู้ชายห้าร้อยผู้หญิงสองร้อยอย่างเนี้ยค่ะจะได้เหมือนตอนมัธยมที่ตัวเองจบมา ไม่ใช่ไม่ใช่รับครับเพราะว่าโฆษณา ของผู้หญิงมีเยอะมากค่ะยังไงก็ต้องรับค่ะยังไงก็ต้องรับตอนนี้น้องเดียหน้าน้องทุกคนก็เหมือนเดิมแต่ก็คือเวลาคนโทรเข้ามาเนี่ยถ้าหน้าตาแบบว่า ไม่โดนสเปคจริงๆที่ไม่ลอยเป็นนางฟ้านั่งเรือเหาะมาเลยอ่ะก็จะบอกว่าเดี๋ยวเอาเบอร์คนนี้ไปดิเอาเบอร์คนนี้เดี๋ยวแนะนำให้ว่าไปทางไหนคือให้เขาไปหาคนอื่นเองเลยแต่แนะนำคนให้เขานะครับว่าน่าจะไปหาคนนี้น่าจะไปหาคนนี้เขาบอกทำไมพี่เอไม่ยอมปั้นหนูบอกไม่เป็นไรนะแต่คือถ้ามาแล้วโอ้ยตายแล้วโลกตะลึงสะพรึงกลัวอย่างเนี้ยพี่เอก็รับไว้พี่บอกว่าโควต้านักแสดงผู้หญิงตอนนี้จากเมื่อก่อนปีนึงมีสิบคนก็อาจจะเหลือแค่สองคนนักแสดงผู้ชายจากปีนึงมีสิบคนก็ยังเหลือสิบคนเหมือนเดิมอย่างเนี้ยค่ะ น้อยลงกว่าเดิมจะต้องพิจารณาเพราะว่าปัญหาการที่ทำงานแล้วก็เหมือนที่รู้รู้กันมีเรื่องราวต่างๆนานาทำให้เราก็ท้อถอยในหลายๆเรื่องอย่างนี้ค่ะนะคะ
เหตุผลหนึ่งหรือเปล่าคะที่แบบเด็กในสังกัดเราคบกันเราก็เลยแบบ
มันไม่ได้เกิดจากเรื่องนั้นอย่างเดียวครับมันเรื่องเรื่องการที่หาว่าเราทำงานเหมือนกับบางทีเวลาทำงานกับนักแสดง ทุกนักแสดงแหละมันก็มีปัญหาแต่พี่เอว่าบางทีเราลองมาใช้ระบบนี้ดูแล้วก็น่าจะดีกว่าเนี้ยเหมือนที่บ้านน่าจะไม่มีเรื่องวุ่นวายหลายๆเรื่อง หล่อเรียนเก่ง perfect ทุกอย่างแล้วก็แบบว่าเป็นไอดอลของคนทั้งประเทศได้แล้วก็เป็นคนดีอย่างเนี้ยครับผมเป็นคนดีสำคัญทุกคนทั้งผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันหมดคือผู้หญิงก็เหมือนกันถ้าคุณภาพคุณครบจอก็ก็เต็มที่เลยครับเพราะว่าเป็นคนที่ให้โอกาสทุกคนอยู่แล้วแต่อาจจะน้อยลงอย่างเนี้ยค่ะเรื่องแต่ความเหมาะสมนิดหน่อยแต่ก็ไม่มีอะไรมาก
ยังไม่ได้เลิกปั้นเด็กผู้หญิงนะคะ เพียงแต่รับน้อยลงเท่านั้นเอง ใครที่มีคุณสมบัติดีพร้อมทุกอย่างก็ลองไปสมัครดูสิคะเพื่อจะเป็นผู้หญิงหนึ่งคนที่จะได้อยู่ในสังกัดของพี่เอศุภชัยค่ะ โอ้โหแล้วตรงนี้นะเพราะว่าจะต้องเรียนเก่งหน้าตาดีดูแล้วโลกตะลึงเป๊ะทุกอย่างไง
ครับ อืม
คือคัดเลือกตั้งแต่แบบอย่างนี้เลยอะ
ไม่เดี๋ยวไปดักรอหน้าบ้านแล้วกัน
เออเออเอออย่างพัดน่าจะผ่านผ่านไปตรงนู้นเลยอ่ะเออซื้อเลี้ยงให้หน่อย
เออครับผมได้ครับพี่หญิงครับได้ครับผมสวัสดีวันสงกรานต์นะครับ
<laughs> เนาะไม่เด็กเขาถึงว่ามีเขาเรียกอะไรคุณภาพไงใช่ไหม
อืมใช่ นี่ผัดเองนะ
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
จำจำได้นะ
อ๋อเหรอโอเคโอเค